สวัสดีค่ะหนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดหนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนุงหนิงก็อยู่กับรถ Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ออกมาได้หล่อลงตัวจัดเต็มมากๆค่ะ เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หน้ากลางหลังนะคะของเราเนี่ยใส่ชุดแต่งนะคะ แบบเน้นเอียดเลยนะคะ ลุนๆเน้นๆไปเลยเดี๋ยวหนิงพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นทรง Raptor ค่ะ ฟอนต์ Ford เอฟ โอ ดี แบบนี้เลือกเป็นเฉดสีดำนะคะตัดเฉดขอบสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดูดีมากๆ พร้อมกับไฟ mini light ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยคุณลูกค้าเลือกเฉดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ นอกจากนี้ครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทรง C-clamp สวยๆจากโรงงานเลยค่ะ ไฟของเขานะคะ สามารถที่จะเพิ่มแสงหรือว่า drop แสงได้เองตามลักษณะของแสงภายนอกด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขยับขับนะคะ ในการขับช่วง ใกล้ค่ำนะคะ หรือว่ารุ่งสางนะคะ ก็ทำให้รถคันอื่นเห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อโดดเด่นในการขับยามกลางวันค่ะ ด้านบนนะคะ ก็เลือกใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ two-tone สามสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำเงาดำด้านนะคะ แล้วก็คลิปด้านข้าง รูปตัวม้าสั่งทำเป็นเฉดสีแดงค่ะ โดยที่คุณลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ อยากจะให้เป็นสีอะไรนะคะ สามารถบอกได้ค่ะ เราทำสีได้ทุกแบบทุกแนวเลยค่ะจัดเต็มนะคะกับกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ รูปทรงดีไซน์ไม่เหมือนใครค่ะ พร้อมกับไฟแบบ double light นะคะ มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวอีกดวงหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าหลังนะคะ กันชนหน้าและก็กันชนท้ายนะคะ เขาจะ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ คันนี้นะคะเราทำขอล่างนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดเต็มเท่มากๆเลยนะคะ พร้อมกับมีช่องนะคะ เอาไว้ใส่ winch นะคะ เผื่อว่าคุณลูกค้าต้องการที่จะติดตั้ง winch เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ พวกอุปกรณ์สัมภาระอันนี้นะคะ เราก็ built-in มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ คันนี้ค่ะจะแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม สอง นิ้วนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับชุดแต่งทั้งคันนะคะ โดยเราเลือกใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ก้านวายสีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยาง oversize ซีรีส์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะทำให้รถคันนี้นะคะ หล่อโดดเด่นมากขึ้นค่ะ โดยเลือกใส่เป็นยาง อาร์ ที นะคะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถตะลุยได้ทุกอุปสรรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะวิ่งในทางที่ยากนะคะ หินโคลนทรายเยอะๆนะคะ เอาอยู่ทุกเส้นทางเลยค่ะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้านะคะ เน้นทั้งแบบ on-road แล้วก็ออฟโรดนะคะ แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็สามารถเลือกใส่เป็นยาง all terrain ก็ได้ ถ้ากึ่งออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลือกเป็น อาร์ ที หรือว่าถ้าเน้นออฟโรดแบบสุดๆเลยนะคะ เลือกเป็นยาง เอ็ม ที ได้ค่ะ ซุ้มล้อคันนี้นะคะ ใส่เป็นทรง เก้า นิ้วทรงฟันเฟืองแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าซุ้มล้อของเขาเนี่ยมีความใหญ่มากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าล้อจะยื่นแบบไหนนะคะ ซุ้มล้อคันนี้ก็เอาอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นล้อที่แบบ offset ลบสี่สิบสี่นะคะ ก็จะมีความยื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ คันนี้เราเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นปีกนกปรับองศาของแบรนด์ Option ค่ะ เพื่อลดปัญหาการกินน้ำยางที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ เท่มากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับด้านข้างค่ะเน้นเรียบๆ clean ๆนะคะโชว์สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเราใส่ชุดแต่งแบบจัดเต็มนะคะตรงตามคอนเซปต์เลยไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างของ Hamer ค่ะเท่มากๆเลยนะคะพร้อมกันลื่นนะคะหรือว่าที่เป็นแบบเนื้อทรายละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อลดการลื่นนะคะไม่ว่าเราจะขึ้นรถนะคะหรือว่าลงบันไดก็นั่นเองค่ะทำความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงด้านบนนะคะเป็นแหล่งหลังคาของ Hamer ค่ะพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รอบทิศทางเลยนะคะสามารถควบคุมได้ที่แอปพลิเคชันนะคะของแบรนด์ Hamer ค่ะที่อยู่กับโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อได้เลยนะคะสามารถเลขจังหวะนะคะให้เขากระพริบถี่มากขึ้นนะคะหรือว่ากระพริบช้าลงนะคะหรือว่าจะเปิด on ตลอดเลยนะคะเผื่อว่าเราต้องการที่จะเข้ากิจกรรมออฟโรดค่ะจัดเต็มเท่มากๆเลยนะคะมาดูที่ roll bar กันบ้างค่ะปกติรุ่น Wildtrak นะคะเขาจะมี sport bar มาจากโรงงานสวยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าต้องการ feeling ที่แบบว่าดูดุดูดิบดูลุยมากขึ้นนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กได้ค่ะซึ่งคันนี้นะคะเราใส่เป็น roll bar ของ Hamer นะคะรุ่น Night Fury ค่ะแขนของเขายาวมาถึงด้านท้ายตัวรถเลยค่ะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะมีมาคู่ชุดแต่งเขาเลยค่ะเสริมหล่อนะคะกับแผ่นปิดท้าย Ford background สีดำด้านตัว Ford สีดำขอบแดงแบบนี้หล่อเท่มากๆค่ะแล้วก็ตัว Ranger Acrylic นะคะสั่งทำสีแดงเช่นเดียวกันค่ะดูดีไปเลยนะคะแล้วก็กล้องมองหลังนะคะจะมีอยู่ตรงโลโก้ด้านท้ายนี้นะคะสามารถที่จะโชว์กล้องนะคะที่หน้าจอกลางขนาดใหญ่ขนาด สิบสอง นิ้วได้เลยนะคะเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังค่ะเสริมหล่อนะคะกับกันชนท้ายเหล็กของ Hamer ค่ะดูดีมีสไตล์เลยนะคะห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะจะแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะคันนี้นะคะมีระบบแจ้งเตือนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรให้ทุกอย่างเลยนะคะระบบ safety เข้ามาแบบจัดเต็มแบบเหลือๆเลยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอะไรทุกอย่างนะคะพร้อมที่จะลุยทุกสภาพถนนแล้วค่ะนอกจากภายนอกจะหล่อแล้วนะคะภายในเราก็จัดเต็มไม่แพ้กันค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะทรงสปอร์ตตัดเฉดได้สีส้มแบบนี้ค่ะแล้วก็มีปักตัวนูนนะคะคำว่า Wildtrak ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของชื่อรุ่นเขาค่ะนอกจากนี้นะคะเบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทางเลยนะคะไม่ว่าจะเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวานะคะปรับเอนนะคะหรือว่าพนักพิงเบาะนั่นเองค่ะพวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบ multifunction ค่ะมี ปุ่มควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยพร้อมเลยนะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแน่นอนคุณสมบัติเขาค่ะก็น้ำหนักเบานะคะเมื่อเราขับความเร็วต่ำค่ะทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่นะคะและนอกจากนี้ค่ะพวงมาลัยเขาจะมีน้ำหนักที่หนักหน่วงมากขึ้นค่ะเมื่อเราขับความเร็วสูงทำให้เรามีความมั่นใจนะคะในการที่จะควบคุมรถค่ะปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเลยนะคะโดยทางตำแหน่งฝั่งขวามือค่ะจะเกี่ยวกับการควบคุมเมนูต่างๆนะคะการย้อนกลับเมนูก่อนหน้าการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับเมนูการรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เปิดปิดวิทยุนะคะและทางฝั่งซ้ายมือค่ะจะเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะคะคันนี้สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะกดเซตบวกนะคะเพื่อเพิ่มความเร็วหรือว่ากดเซตลบนะเพื่อลดความเร็วค่ะแล้วก็เปิดใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะที่ตรงฟังก์ชันนะคะควบคุมฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะให้ Ford Hello Ford นะคะสามารถที่จะคุยภาษาไทยกับเขาได้เลยปรับแอร์นะคะไปที่ ยี่สิบห้า องศาปรับแอร์ไปที่อุณหภูมิต่ำสุดปรับแอร์ไปที่อุณหภูมิสูงสุดสามารถที่จะสั่งการคำสั่งเสียงได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกเปิดปิดวิทยุหรือว่าจะให้โทรหาใครนะคะเขาก็พร้อมที่จะตอบสนองของเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมาที่หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะ เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ โดยหน้าจอค่ะจะแบ่งเป็น สาม part ส่วนหลักๆเลยนะคะ โดยตำแหน่งส่วนบนสุดค่ะ จะเกี่ยวกับการควบคุมตัวรถต่างๆนะคะ สามารถควบคุมทุกอย่างนะคะ ในฟังก์ชันเพียงหน้าจออย่างเดียวเลยค่ะ เปิดปิดระบบ safety ต่างๆนะคะ ควบคุมตรงส่วนนี้ได้ทั้งหมด และตรงส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะควบคุมนะคะ ก็จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันขณะนี้ค่ะ อย่างเช่นเปิดที่อุณหภูมิแอร์เท่าไหร่นะคะ ใช้คลื่นวิทยุอะไรอยู่นะคะ และตำแหน่งล่างสุดนะคะ ก็จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ห้า อันดับล่าสุดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะแอร์ของเขาค่ะยังแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จะมีปุ่มกลมๆนะคะ สามารถบิดปรับหมุนอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะคะ จะ คนนั่งชอบ ยี่สิบ คนขับชอบ ยี่สิบห้า สามารถปรับได้เลย นอกจากนี้ Wireless Charger ก็มีครบพร้อมนะคะ เพียงแค่เอาโทรศัพท์วาง ไฟก็ชาร์จเข้ามือถือได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ นอกจากนี้ยังสามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยค่ะ ลากเกียร์ไปที่เกียร์ M นะคะ เพื่อบังคับการขับแบบกึ่ง manual นะคะ แล้วก็กดบวกเพื่อเพิ่มเกียร์นะคะ แล้วก็กดลบเพื่อลดตำแหน่งเกียร์ค่ะ อย่างเช่น หก ห้า สี่ สาม ลงมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมเลยนะคะทำให้คุณลูกค้าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะ แล้วก็กุญแจรีโมทนะคะ มีมาให้ สอง ดอกเลยค่ะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญยังสามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถนะคะ ที่แอปพลิเคชัน Ford Plus ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะสั่งสตาร์ทรถนะคะ ดูน้ำมันที่วิ่งดูน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ ว่าใกล้ถึงรอบเช็คระยะหรือยังนะคะ หรือว่าอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยขณะนี้นะคะ หรือว่าน้ำมันในถังเนี่ยวิ่งได้กี่กิโล สามารถดูที่แอปพลิเคชันมือถือเราได้ทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงดู จี พี เอส รถนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกนี้นะคะ ก็สามารถดูรถเราได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถนะคะ หรือว่าหยุดรถได้ด้วยนะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆ แล้วก็ทันสมัยสุดๆเลยนะคะ ซึ่งเราใส่กับเทคโนโลยีรถยนต์ฟอร์ดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะคุมโทนนะคะ เป็นสีดำตัดส้มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาด้วยกันถึง หก ตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะผู้โดยสารตอนหน้าตอนท้ายนะคะ แล้วก็ม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายค่ะ จัดเต็มทุกฟังก์ชันเลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ กับรุ่น Wildtrak นะคะ เดี๋ยวนี้จะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะมองมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Wildtrak คันนี้นะคะ แต่ออกมาได้หล่อลงตัวจัดเต็มมากๆค่ะ กับเฉดสีดำคอนเซปต์ดำตัดแดงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ ที่เราใส่ให้กับรถคันนี้ทั้งคันชุดเหล็กรอบคันนะคะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยกรถเพิ่ม สอง นิ้วใส่ซุ้มล้อทรงออฟโรดนะคะ บันไดข้าง rack หลังคานะคะ รวมถึง roll bar หล่อๆนะคะ แล้วก็แผ่นปิดท้ายฟอร์ดกันชนท้ายเหล็กค่ะ ทุกอย่างนะคะเราจะแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าที่ของคุณลูกค้าก็แค่ขับไปเที่ยวนะคะ ขับไปโฉบเฉี่ยวสวยๆงามๆนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ได้ชื่นชมรถหล่อๆของเราแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะน้องหนิงนะคะ อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนยินดีที่จะให้บริการนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถออกฟอร์ดกับเราได้ค่ะ กริ้งกลางมาพูดคุยกันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด น้องหนิงมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงที่เซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเรียกได้ว่าสะดวกสบายและก็ง่ายสุดๆเลยค่ะ ใครอยากนัดหมายเข้ามาดูรถใหม่นะคะ หรือว่าเลือกชมชุดแต่งต่างๆนะคะ เพื่อประกอบการพิจารณาตัดสินใจ เรียนเชิญได้เลยนะคะ นัดหมายได้เลยให้หนุงหนิงได้ให้หนุงหนิงได้ดูแลรถคุณพี่นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้หนุงหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวชมรถสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกๆคันเลยค่ะ ที่จะมาเสิร์ฟตรงถึงมือถือค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ